สวัสดีครับพี่น้องผมไปนะครับผมสุขุสุคนมาเจอกันอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้มามื้อนี้เฮ็ดให้กินกินเก่าแล้วครับผมมื้อนี้ได้เป็นผัดกะเพราไก่นะครับผมใส่น้ำมันเรียบร้อยนะครับผมเครื่องก็ตำเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมนี่มื้อนี้ใส่บักพริกแห้งนะครับผมกับกระเทียมเอาใส่ไปเลยน้ำมันมันเดือดแล้ว เอาละ เอา โอ้โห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  สิเฮ็ดยากอีหยังนะอยู่ได้กินเสมอมันบ่ได้ยากเด้ เนี่ยไก่นะครับผมหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อย เอาละ ไป โอ้โห เขาก็สิผัดไก่ให้มัน สุกๆพุ่นล่ะ เพราะว่าเนื้อถ้าเป็นเนื้อมันนี่มันก็สิสุกเร็วอยู่เพราะว่าเราบ่ได้เอากระดูกเนาะเราแค่เอาแต่เนื้อ เอาละ มื้อนี้เฮ็ดกินผู้เดียวพี่น้อง กินผู้เดียวคือเก่า เอาสิไปเฮ็ดหยังยากมากมายเนาะซุมื้อนี้ เนี่ย เดี๋ยวเราก็สิรอให้มันสุก ให้มันสุกจักหน่อยแล้วจั่งสิปรุงเครื่องใส่ใบกะเพราเนาะ ต่อไปเราก็สิปรุงต่อบัดนี้ ผงนัวลงไป เอาละ น้ำตาล ใส่ไปเลย เอาพอ ใส่ลงไปหน่อยนึง ใส่หลาย โอเคพอ เอา ซอสฝาเขียวใส่ลงไป ไปบ่แม่นซอสหอย เว้าผิดพี่น้องใส่ลงไปซอสหอย ก็ซอสฝาเขียวนิดนึงเอาละ เราก็สิผัดให้มันเข้ากันให้มันสุกก่อนเอา โอ้หอมหอมเลยพี่น้องหอมเลย เอาละ บ่ต้องชิมบ่ต้องชิมหยังมากมายพี่น้องนี่ ใส่กะเพราใส่ลงไป เอา ผัดให้มันสุกตัวบัดนี้ หอมหอม อ๋อเสร็จแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ ละ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานเลยพี่น้อง นี่ พร้อมเสิร์ฟเลย พร้อมเสิร์ฟเลย เห็นบ่ ราดไปจั่งซี้โลดแหละครับพี่น้อง นี่ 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 ราดไปแบบนี้เลยพี่น้อง ยั่วๆ เลย นี่ เสร็จแล้วครับ นี่ผัดกะเพราไก่นะครับพี่น้อง แซ่บๆ